ไปดูบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนในหลายพื้นที่นะคะเวียนเทียนวันวิสาขบูชา
ค่ะ
ถวายเป็นพุทธบูชาท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ โดยทั้งหน่วยงานราชการนะคะ ทั้งข้าราชการตำรวจทหารและพี่น้องประชาชนก็ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียน ณ วัดเวรุวัน อำเภอเมืองยะลา โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีเวียนเทียนและได้ร่วมรับฟังการแสดงธรรมเทศนาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
วันวิสาขบูชา พร้อมนำพุทธศาสนิกชนชาวยะลา ร่วมเวียนเทียนรอบศาลาการประเรียนวัดเวฬุวัน 3 รอบค่ะ ซึ่งการจัดพิธีดังกล่าวในครั้งนี้โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลาและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ได้กำหนดจัดขึ้นทั้งในช่วงกลางวันและช่วงค่ำตามความเหมาะสมเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางเข้าร่วมกิจกรรมและในขณะเดียวกันค่ะทางหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ของจังหวัดยะลาได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้แก่พุทธศาสนิกชนตลอดการเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมทุกวัดอย่างเข้มงวดค่ะ ไปต่อกันในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะคะ ที่วัดตานีนรสโมสร พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา โดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นมีพิธีทำวัดสวดมนต์เย็นนะคะ รวมไปถึงการแสดงธรรมเทศนาโดยพระครูรองเจ้าคณะภาค 18 เจ้าอาวาสวัดตานีนรสโมสร จากนั้นได้มีการประกอบพิธีเวียนเทียนรอบอุโบสถ 3 รอบเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ค่ะปิดท้ายด้วยบรรยากาศที่พระอุโบสถวัดแก้วโกรวลามค่ะพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีเวียนเทียนวันวิสาขบูชาโดยมีส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมกันประกอบพิธีเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชาและระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์พร้อมกับน้อมนำคำสอนในหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติตนในการกระทำความดีงดเว้นการทำชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยค่ะ